ขณะนี้กำลังไปไหนก็ไม่รู้
ที่เจ็ดหก ที่หก
อืม
หนึ่งศูนย์ตะวันออก
มาถ่าย ขณะนี้กำลังไปที่ไหนก็ไม่รู้
ต้องเป็ด
หมาไปเลยไหมอะ แรงยวน
อืมเดี๋ยวกูมันเป็น
เออ
เจอกระเจอต้องเป็นเจ็ดที่เป็นเป็นรถ
ถ่ายด้านหลังเลย
ด้านหลังก็ถ่ายสวยดีนะ
ด้านหลังก็สวย
นี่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  ก็สวยดีป่าไม้ทิวทัศน์ที่สวยงามต้องถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก โอ้ สวยงาม
สวยงามมาก ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก
พี่หันหน้ามาหน่อยยิ้ม
ไป
ยิ้ม เย้ วิวทิวทัศน์ที่แสนสวยงามต้องเก็บไว้เป็นความ
มีป้ายอยู่ตรงนู้น โอ้ ป้าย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 
โอเค
ได้เท่าไหร่เหรอ ได้เท่าไหร่เหรอ ว้าว โอเค ถ่ายแค่นี้พอแล้วกันนะ
หมาไปเลยไหมอะแรงยวน
อืมเดี๋ยวกูมันเป็น
เออ
เจอกระเจอต้องเป็นเจ็ดที่เป็นเป็นรถ
ถ่ายด้านหลังเลย
ด้านหลังก็ถ่ายสวยดีนะ ด้านหลังก็สวยดีนะ นี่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  ก็สวยดีป่าไม้ทิวทัศน์ที่สวยงามต้องถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก โอ้ สวยงาม
สวยงามมาก ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก
พี่หันหน้ามาหน่อยยิ้ม
ไป
ยิ้ม เย้ วิวทิวทัศน์ที่แสนสวยงามต้องเก็บไว้เป็นความ
มีป้ายอยู่ตรงนู้น โอ้ ป้าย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 
โอเค
ได้เท่าไหร่เหรอ ได้เท่าไหร่เหรอ ว้าว
สวยดี
โอเค ถ่ายแค่นี้พอแล้วกันนะ ขณะนี้กำลังไปไหนก็ไม่รู้
ที่เจ็ดหก ที่หก
อืม
หนึ่งศูนย์ตะวันออก
มาถ่าย ขณะนี้กำลังไปที่ไหนก็ไม่รู้
ต้องเป็ด